น่ะยายทิ
ตัวใดล่ะ
เอาโทรศัพท์มาพะนะ
อืม
มันนี่ก็มามันสิกดให้แหม
ครับ
กดสามเทื่อกับโตเดียว
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่กดสามเทื่อกับโตเดียว
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
เอา
อืม
มันบอกอ่ะ มันกดให้อ่ะ ยายที่จะถูกหวยงวดนี้ยายที่จะถูกหวยงวดที่แล้วกับร้านก็วางสิล่ะ
อืม
เอาจังได๋ล่ะหนึ่งเจ็ดสี่เลยติ
หนึ่งเจ็ดสี่
เอาหนึ่งเจ็ดสี่นั่นล่ะ ไอ้มันมันบอกเองเด้
หลาน
นอนอยู่
หลานบอกเนาะ
อืม หลานบอก
หลานบอก
หนึ่งเจ็ดสี่ตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
อืม
งวดนี้จะถูกหวยยายทิงวดนี้จะถูกหวย คือคืองวดที่แล้วมันก็ว่า
อืม
มันก็บอกเด้ยายทิจะถูกหวยนะตาทันมันว่านะ <laughs>
อืม
อ้าว
คือของมันนี่ดิ
นี่หลาน
อ้าว
คือของมันนี่ดิ
นี่หลานบอก
เขียนว่าหลานบอกเนาะอันนี้
อืม
จะถืออีหลีถือเพราะว่าหลานว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่ที่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
งวดมหัน
บ่ได้มา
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 บ่ได้มาสองงวดพุ่นละมั้ง
บ่ได้มา
เว้นงวด งวดเว้นงวดที่เฮามานี่
สองงวด
แม่นบ่สองงวด
แม่น
บ่แม่นสองหรอบ่บ่ได้มา
สองงวดแล้วบ่ได้มา
สองงวดบ่ได้มา
อืม
บางงวดก็ถูกบางงวดก็บ่ถูก
อืม
ก็พวกธรรมดาเนาะ
แต่พูดถึงว่าลอตเตอรี่เนี่ยถูกทุกงวดล่ะงวดละใบสองใบ
ถูกทุกงวด อืม
เลข
ว่างหั้นก็ถูก
เลขหน้าเลขท้ายนี่ถูก
เลขเลขหน้าสามตัวสองใบ
อืม บ่ถูกเลขหน้าก็ถูกเลขท้าย
จ้ะ
ลอตเตอรี่อะนะ
ลอตเตอรี่
อืม
งวดนี้ถูกอยู่สองใบงวดว่างหั้น
ถูกอันไหนห้าสามศูนย์
ห้าห้าสามศูนย์สามตัวหน้า
ถูกสามตัวหน้าเนาะ
จ้ะสองใบ
ถูกสองใบ ก็ถือว่า
ก็คิดว่าพูดถึงว่าถูกอยู่เดะ
อืม
งวดก่อนน่ะถูกใบหนึ่ง <laughs> แต่ว่าใต้ดินนี่บ่ค่อยถูก
อืม
ถูก
สนับสนุนสลากกินแบ่งระว่า
เราบ่
<laughs> แม่นบ่
เราบ่ค่อย เราบ่ค่อยเล่นใต้ดิน
อืม
เราซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ถูกถูกทุกงวดบ่ถูกบ่ถูก
ใต้ดินน่ะเล่นอยู่เล่นบ่หลาย
อืม
สามตัวหน้าก็ถูก
สามตัวท้าย
สามตัวท้ายสองตัวท้ายอยู่บ่ปานนี้
สองตัวท้ายอยู่จั่งซี้ล่ะ
ถูก
ครับ
ถูก
อยู่เรื่อยๆ
ตั้งแต่ปีหกแปดมานี่ถูกอยู่เดะบ่แม่นว่าบ่ถูกเดะ
อืม ครับ
ก็ได้ใช้เงินญ้อนอยู่เดะ <laughs>
เนี่ยที่ฝันแม่น อ่ะพี่น้องก็เป็น
มันก็เป็น
เอาไปเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแค่แนวทางเนาะอั่นพูดถึงว่าเราก็บ่ได้ว่าสิเป็นเจ้ามือหวยเนาะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ
บ่แม่นเจ้าแม่มือหวยเนาะ <laughs>
แม่น เออเจ้าแม่ซะคัก
อืมบ่มีบ่มีผู้ใดรู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
เนาะคันแม่นว่า
อืม
เออ
รู้ว่าสิออกตัวใด โอ๊ย ทุ่มแล้ว
อืม
ขายบ้านพู้นแหล้วซื้อ
อืม ขายบ้านขายนาขายรถขายทุกอย่างซื้อโลดติรวยทีเดียวเลยเนาะ
เออ อืม แม่น
อืม
อันนี้เราก็
ถือเด้ถือไปตามดวงตามนั้นเฮาเฮามีดวงส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้
แม่นคันมีดวงมันก็เป็นเงินเทวดาเนาะพวกนี้เนาะ
อืม
ครับ
บ่แม่นว่าเงิน
เอามาเว้าสู่กันฟัง
นั่น
เออ
แม่นบ่แม่ที่
แม่น แม่น
เออคันเจ้ามักนำข่อยเจ้าก็ซื้อนำข่อย
แม่นคันมักก็ซื้อนำ
เออ
บ่มักก็ผ่านไปบ่ต้องซื้อ
อืม อืมบ่มักเจ้าอืมก็ผ่านไปเจ้าก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป
ก็เบิ่ง
อืม
เจ้าอื่นไป
อืม
เราก็บ่แม่นว่าเจ้าแม่หวยเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าอัน
อย่ามาด่าข่อยว่าติ
อืม อย่ามาด่า
อืม
ให้ให้เลขบ่ถือก็มา
เถาะ
อันแล้วว่า
ด่าเฮาเนาะ
ด่าใช่ไหม
เออ
บ้านเจ้าซื้อถูกเลขซุงวด
เอ อ
ถูกเลขซุงวดบ้านน้องมงไอ้แสลมมานะ
อั่นมุงอั่น มุงผ้ายางพะนะ
มงจังได๋แล้วขยันเนาะมงดอกไม้เราซื้อเนาะ
เอ้ามุงดอกไม้แหม กันดอกไม้ตั่วเนี่ย
อืม
เพี้ยบ้านน่ะ
อืม เผียบ้านพี่พี่บ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเอาทองออกมาให้เบิ่งแหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> ว่าแล้ว
อยากแล้ววะ
สิเอาทองมาโชว์เดะ
เออ
เราอยากเบิ่งท้องเซานี่ก้อยนะวะ
เออ เออ
เอ้ยลองเบิ่งซะแหล้ว
อืม อืม
น่ะ
บ่ฮู้กันคนของเราเนาะเอาละ
คนเราก็บ่แม่นว่าสิตั้งหน้าตั้งตาบอกแต่หวยคนเนาะ ไผสิไป
อืม
ลางคนก็
บอกปานนั้น
ลางคนก็ว่า
เพี้ยเงินถูกหวยเฮ็ดห้องน้ำใหม่อีกเดะ
ถ้าฮู้อีหลี
น่ะ
มัน
พี่
มันก็บ่ฮู้ดอกว่าอั่น
เฮ็ดของน้ำมาอีกแล้ว
นี่เดะ
โอ้เฮ็ดน้ำเฮ็
พู้น
ก็บ่ฮู้
ดข้างหลังเฮ็ดให้แขกตัวนั้น
บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแล้วเนาะแต่ว่าเฮามักตัวนี้เฮาอั่น
อืม
แม่น
ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็แบ่งปันผู้ใดมักก็จั่งค่อยเอาเออบ่มักบ่ชอบก็
ใจว่ามักตัวนี้ โอ๊ย บ่อันนั้นแหล้ว
ผ่านๆไปเนาะบ่แม่นว่าให้ไม่ถูกโอ้ถ้าฮู้ปานนั้นก็
โอ๊ย ถ้ารู้ปานนั้นนี่
อืม
โอ๊ย บ่ได้เฮ็ดแล้วบ้านส่ำนี้
อืม
คันว่าบอกให้เลขถูกมาถูกอยู่คนเดียวมันคืออักถูกคือบ่บอกกูแหน่
อืม
แม่นบ่
พูดถึงลอตเตอรี่เราก็บอกบ่ได้แหล้วเนาะ
อืม
จักสิไปบอกแบบใด
ก็เฮาก็ซื้อไปตามดวงเฮาคือกัน
พี้
เนาะ
เงินถูกเลขว่าหั้นเฮ็ดห้องน้ำพู้น
นั่นคุณ
ครับ อืม <laughs>
อืม
เฮ็ดห้องน้ำใหม่อีกแล้ว
อืม ท้องข่อยซ้ำพี่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเที่ยวหลังหม้องนี้สิโล่งเดะบัดนี้ สิทุบ
อา ตบหน้าบ้านไหม
พู้นทองอยู่ในกระเป๋าพู้นโอโย่อยู่
งวดนี้
อืม
บ่อยากคุยซื่อๆติ
บ่อยากคุยซื่อซื่อ
ฝันบ่งวดนี้ฝันจั่งใด
งวดนี้นี่ ตั้งใจว่าสิซื้อบนน่ะ
ครับ
สามสามหก ข้างล่างแปดเก้า งวดนี้
สามสามหก
ปีนี้จั่งใดเก้าก็มาอีก มัน มันแม่นแล้วเก้านี่มาแล้วเก้า
เก้าเพิ่งจะมางวดแรกเด้
นั่นล่ะมันสิ
อืม
ปีนี้
มาอีกแล้วเก้า
มันมันสิเริ่มมาแล้ว
อืม
มันสิมา งวดนี้บ่บนก็ล่าง แต่ว่า
งวด
อืม
สามสามหกนี่ให้กลับหัว มันอาจสิเป็นหกกลับ กลับเป็นเก้า
อืมเอา
เอาพิมพ์เลยลงพิมพ์
<coughs> ลูกพิมพ์เลยตัว
สามสามหก ข้างล่างนี่แปดเก้า แต่ว่าเลขเก้า เลขหกนี่มันสิเป็นเก้าก็ได้
อืมมันเป็นสิบ่
ครับ สามสามหกอืม
ถ้ามันเป็นเก้า
ก็
ถ้ากลับหัวเป็นเก้าไหม
อิหยังก็แปดเก้าเก้าแปดก็
แปดเก้าข้างล่าง
แปดเก้า
คิดว่าเก้ามางวดนี้ปีนี้
อืม แปดเก้าแล้วก็สามเก้าแค่นั้นแล้วกลับหัวแค่นั้น
บ่แม่นว่าบ่ถูกเดะ ถูกอยู่เดะลอตเตอรี่
แต่
อันนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่มันว่านี่สามสามหกนี่
สิไปหาอยู่มันสิมีบ่
จักแล้วล่ะ
แปด
สามสามหกสามสามเก้า
แปดเก้ากับ
สามเก้ากลับหัวเอา กลับหัวให้แล้วนี่
เอา กลับให้เนาะ
กลับหัว เพราะว่าหกเนี่ยอาจจะเป็นเก้าก็ได้
อืม สามสามนี่ได้กลับบ่นี่
มันนี่
บ่ <laughs>
บ่ เอาเลขเอาเลขหลานซ้ายบ่
นะ
ฮะ
เลขเลขหลานซ้ายบอก
ดิ
ในการซ้ายบอก
มันเซาไข่ไหมอะนอนอยู่นี่ล่ะ
โอ้
มันว่า
มันไข่สปริงไข่
เนี่ย
มันไข่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
จ้ะเป็นหมาคือกัน
บ่อันอานี่บ่ฮู้
ครับ บ่
ว่าหลานบอกอ่ะ
โอ
ครับ
นอ้นหลับสลึมสลือน่ะยายทิ
ตัวไหนล่ะ
เอาโทรศัพท์มาพะนะ
อืม
มันนี่ก็มามันสิกดให้แหม
ครับ
กดสามเทื่อกับโตเดียว
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
เอา
อืม
มันบอกอ่ะ มันกดให้อ่ะ ยายที่จะถูกหวยงวดนี้ยายที่จะถูกหวยงวดที่แล้วกับร้านก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
เอาจังได๋ล่ะหนึ่งเจ็ดสี่เลยติ
หนึ่งเจ็ดสี่
เอาหนึ่งเจ็ดสี่นั่นล่ะ ไอ้มันมันบอกเองเด้
หลาน
นอนอยู่
หลานบอกเนาะ
อืม หลานบอก
หลานบอก
หนึ่งเจ็ดสี่ตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
อืม
งวดนี้จะถูกหวยยายทิงวดนี้จะถูกหวย คือคืองวดที่แล้วมันก็ว่า
อืม
มันก็บอกเด้ยายทิจะถูกหวยนะตาทันมันว่านะ <laughs>
อืม
อ้าว
ถือของมันนี่ลิ
อันนี้
นี่หลานบอก
เขียนว่าหลานบอกเนาะอันนี้
อืม
จะถืออีหลีถือเพราะว่าหลานว่า มันไข่ทำไมน้องสปินอ่ะ
ครับ
มันบอก นอนอยู่นี่ล่ะ
อืม
นอนเล่นมันก็บอก
นี่
นี่ล่ะ
เลขหลานบอก
นี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะเลขที่ที่สิซื้อเด้นี่
ในงวดนี้
ครับ
จ้ะ
งวดวันที่สิบหก
เดี๋ยวมื้อหนึ่งสิโทรให้เจ้ามือหวยมาสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ครับเอาโซ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
นี่
มีเท่านี้
ถือแท้
อืมบานชัดบ่พี่น้อง
เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าบ่แม่นว่าสิบอกให้ถูกเด้
อืม <laughs>
กับบ่
<laughs> อย่าเม่มด่าเด้อ
อืม
แต่ว่า
ด่าคืนเด้บัดนี้
เคย
อืมหนาขึ้นแน่นอน
เคย
ด่าคืนเด้
เคยซื้อถูกดูเนาะเคยซื้อ
อืม
จ้า
ถูกดูเอ่อทีมงานเราก็ต้องมาตามเพราะว่าก็มันมีมีโอกาสถูกอะเพราะว่าเคยเคยถูกดูก็เลย
บ่แม่นเด้อั่นบ่แม่นเด้ปล่อยให้ด่ามาโดนแล้วเด้
มาตาม
ได้
เนาะ
บัดนี้ด่าคืนเด้บาดนี้บ่ไว้
มันสิดาขึ้นบ่
<laughs>
หน้าเด้บาดนี้
เออบ่ไว้หนา
<laughs>
ข้อยไปเฮ็ดหยังให้เจ้าเจ้า
เนาะ
เออบ่ได้
ค่อยมาด่าข้อยว่าติ
บ่ได้ไป
เออ
เรียกร้องให้ซื้อนำเด้นี่บอกเป็นแค่แนวทางให้เม่มมาด่าเบิ่งสิด่าคืนให้เบิ่ง
เออ อืม
ดาขึ้นแน่เนาะ
สิโทรฮอดท้องพู้นแหละ <laughs>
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 เอาพี่น้องสามสามหก
ค่ะ
แปดเก้าสามเก้าสำหรับหนึ่งเจ็ดสี่นี่เป็นหลานบอกเนาะ
หลานน้อยบอก
ครับหลานน้อยบอก
อืม
ค่ะบะไข่เต้าไม้มาบอกยายอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
ยายที่งวดนี้จะถูกหวยนะ
อืม
ถูกเยอะมันว่านะ
ครับ
อืมครับ
งวดที่แล้วหลานก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ่ะ
เอา
พอละเบิ่งโดนแล้ว
มันโดนแล้ว
เลขบ่หลายโตดอกจำได้ง่ายๆอยู่สามสามหกยังจำง่ายเป็นเลขเบิ้ล
อืม อืม
เลขสามมันจะสิกลับแบบไหน
อืม อืม
บ่ต้องกลับละ
สามสามเนี่ยเขาบ่ต้องเขียนให้เพิ่นดอก ให้เพิ่น
บ่
บ่บ่ต้องนั่นดอก
ไปให้ ให้เพิ่นไปซื้อเอา
สามสามกับคนเบิ่งเป็นก็ซื้อแปดแปดหกก็ได้
อืม
อืม
กลับกันเอาที
สามกับแปดตัวเดียวกันเด้น่ะ
มีสามสามหกแปดเก้า
ครับ
สามเก้านี่เขาก็กลับหกเป็นเก้าให้แล้ว
ครับ
หลานบอกหนึ่งเจ็ดสี่ตัวเดียว
จ้ะนอนอยู่นี่ล่ะ นอนบอกมัน มันบ่ได้วางซั้นดอก มันยายที่เอาโทรศัพท์มาจะกดหวยให้พะนะ
อืม
มันก็เอา
อืม
กดป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บก็ยายก็ลบออก
อืม
มันก็กดอีกตัวเก่าล่ะสามเที่ยวสปินนี่
ได้ ได้ตัวเก่าแล้ว
ตัวเก่า
อืม
กดสามเทื่อก็ได้ตัวเก่า
ตัวโกตัวเก่าเลย
ได้แต่หนึ่งเจ็ดสี่
นี่แต่หนึ่งเจ็ดสี่
ครับ
ยายทิจะถูกหวยเยอะ มันว่างวดที่
อืม
อืม
แล้วยายทิจะถูกหวยนะมันว่า
อืม
สปินดูยายยังไงยายทิถูกมันว่า
อ๋อ
ก็ถูกไอ้
แต่เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
บัวก็ถูกสามตัวหน้าดิสามห้าสามศูนย์ดิสองใบ
อืมครับ หลานบอกว่าสิถูกก็ถูกอีหลี
จ้า
งวดนี้งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าสิถูก
มันก็ว่า ยายทิจะถูกหวยเยอะนะ เอาโทรศัพท์มาน้องปิ้นกดให้พะนะมันก็กดก็ลบออกมันก็กดตัวเก่าอีกสามเที่ย
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
โอเคอ่ะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมพี่น้อง
ตักกะสิหนักตัวนี้ล่ะ หนักตัวนี้ล่ะ <laughs> บ่หนักดอกก็ห้าสิบคูณ
นะครับ โอเคครับอ่ะ ขอบคุณ
อ่ะ
อ่ะขอบคุณแม่เทครับผมขอบคุณครับ
เอาขอบคุณแม่ที่หลายๆ ครับ
ค่
สวัสดีครับสวัสดี
ผมสวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ